เลขเคลียร์ล่าง งวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 เป็นสูตรเก่านะครับ อาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ อาจารย์แอ๊ดคารามายนำเสนอ เพื่อให้ทุกคนได้ไป จับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ ก็เอาไปจับ หลักสิบหลักหน่วยเอาไปเคลียร์ไปดึง ออกมาจะได้น้อยชุด มาดูสถิติ ย้อนหลังกันนะครับ งวดที่1 3 6 8 ออก 4 6 มา 6 งวดที่2 3 6 8 ออก 6 6 งวดที่3 9 2 4 ออก 4 4 งวดที่4 0 3 5 ออก 6 3งวดที่5 4 7 9 ออก 1 4งวดที่6 9 2 4 ออก 9 1 มา 9งวดที่7 3 6 8 ออก 8 5 มา8งวดที่8 3 6 8ออก8 9งวดที่9 3 6 8ออก6 1มา6งวดที่10 0 3 5ออก0 9มา0งวดที่11 9 2 4ออก4 3มา4 12 7 0 2ออก7 9มา7 13 5 8 0ออก7 8 14 4 7 9ออก9 0มา9 15 2 5 7ออก7 9มา7 16 1 4 6ออก1 7มา1 17 1 4 6ออก6 0มา6 18 9 2 4ออก4 2มา2ตัวครับ19 8 1 3ออก3 1มา2ตัว20 9 2 4ออก8 9มา9นะครับ21 6 9 1ออก2 1มา1 22 9 2 4ออก4 6มา4 23 9 2 4ออก2 8มา2 24 9 2 4ออก9 4มา2ตัว25 7 0 2ออก3 7มา7 26 0 3 5 ออก59มา5 27 4 7 9จะมาต่อหรือไม่ครับ หลังจากที่ให้ หลักสิบหลักหน่วยแล้วก็แต้ม ไปแล้วนะครับ แต้มได้เท่าไหร่ ทุกคนเอาไปจับได้ชุดไหน มีสูตรไหนจะหลุดบ้าง ต้องพิจารณารอบคอบนะครับ คนที่หลุดจาก VIP คนที่ไม่มีเงิน สมัครก็ดูตรงนี้ไปนะครับ หลังจากที่จับหลักสิบหลักหน่วย จับแต้ม มันก็จะเหลือ10กว่าชุดนะมัน10กว่าชุด ถ้าใส่เคลียร์ล่างนี่ เอามาดึง ก็จะได้น้อยชุดลงไปอีกครับ479ถ้าหวย สูตรนี้ไม่หลุด จับ คู่ทั้งหมด13 13นะครับ59 72ถ้าผิด1สูตรนะ ก็จะเลื่อนมาที่4 2 5 2 6 9 7 0 7 7 7 9 9 0 9 2 9 5 9 6 9 9ทั้งหมด13ชุดนะครับ สมควรที่จะเล่นทุกชุด เลขเคลียร์ ขอให้เดินต่อหลักสิบหลักหน่วย มันชน ถ้ามันหลุด ถ้ามันหลุดหนึ่งสูตร ถ้าผิดหนึ่งสูตรนะก็จะเป็น ที่เหลือตัวนี้ ถ้ามันไม่ผิดเลยก็จะเป็น5972ถ้าผิดหนึ่งสูตร 42 52 69 70 77 79 90 92 95 96 99สมควรเล่น ทุกชุดนะครับวัดดวง โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คนที่หลุดจาก รายปี รายเดือนมาแล้วนะครับ ไม่มีเงินสมัคร ก็มาดูตรงนี้ฟรีไปนะครับอาจารย์แบ่งปัน อยู่เสมอ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ